สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา พาฝึก การ รับส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน นะครับซึ่งการรับส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับจะเป็นวิธีการรับส่งที่แม่นยำที่สุด นะครับในบรรดาการส่งบอลด้วย เท้านะครับ ส่วนต่างๆของเท้าไม่ว่าจะเป็นหลังเท้าหรือข้างเท้าด้านนอกนะครับข้างเท้าด้านในจะเป็นการส่งแบบที่มีความแม่นยำที่สุดนะครับเราจะมาฝึกแบบง่ายๆนะครับก็จะแบ่งเป็นตามจังหวะนะครับแบ่งออกเป็นสามจังหวะ นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูโอเคครับ สำหรับวิธีการนะครับก็จะ บอลนะครับจะยืนอยู่นะครับเราจะยืนอยู่ ข้างหลังลูกบอลนะครับบอลจะอยู่ข้างหน้าห่างกันสักประมาณ ครึ่งก้าวนะครับสักประมาณครึ่งก้าว นะครับ สเต็ปแรกนะครับก็คือก้าว เท้า เขาเรียกเท้าหลักนะครับเท้าหลักก็คือถ้าใครถนัดเท้าขวาเท้าหลักจะเป็น เท้าซ้าย นะครับถ้าใครถนัดซ้ายเท้าหลักจะเป็น ข้างขวานะครับอันนี้ จังหวะที่หนึ่งนะครับ เท้าหลักนะครับก้าวมาให้ขนานกับลูกฟุตบอลนะครับขนานกับลูกฟุตบอล นะครับก็ ห่างกันสักประมาณ หนึ่งหนึ่งฝ่าเท้า นะครับ ต่อไปสเต็ปที่สอง นะครับได้สเต็ปหนึ่งแล้วปุ๊บสเต็ปที่สองโน้ม โน้มตัวไปข้างหน้านะครับโน้มตัวไปข้างหน้าทิศทางที่ลูกอาจจะส่งลูกบอลไปนะครับพร้อมกับยก เท้าข้างที่จะใช้เตะนะครับหรือข้างที่เราถนัดนั่นเองนะครับอันนี้คือสเต็ปที่สองโอเคนะครับสเต็ปหนึ่ง สองต่อไปสเต็ปที่สามนะครับจะเป็นการยกเท้าขึ้นมานะครับ พร้อมกับ สายตามองไปยังเป้าหมายนะครับที่เราจะส่งบอลไป นะครับโอเคเอามาใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะปฏิบัติเป็นแบบปิดจังหวะก่อนนะครับปิดจังหวะก่อนเนาะ นะครับ หนึ่ง สอง สาม ปฏิบัติมานับด้วย ครับเวลาเตะ อย่าแกว่งขานะครับให้เหวี่ยงใช้สะโพกตรงนี้เป็นตัว ออกแรงในการเหวี่ยงนะครับอย่าใช้เข่า แบบนี้ เนาะเพราะอะไรเพราะเวลาส่งบอลนะครับมันจะทำให้บอล อาจจะไม่ไปในทิศทางที่เราอยากให้บอลไปนะครับดูใหม่ หนึ่งไม่ใช่ไม่ไปหนึ่งสอง สามโอเคมา สอง ด้วยครับนับด้วยโอเคเอาใหม่ หนึ่งจังหวะหนึ่งนะครับหนึ่งสองโน้มตัวไปข้างหน้านะครับพร้อมกับเงยหน้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปเป้าหมายที่เราส่งไป จังหวะสามยกเท้าขึ้นมานะครับพร้อมกับเบี่ยงเท้าไปนะครับส่งแรงออกจากสะโพกนะครับลักษณะนี้โอเคอ่ะเริ่มใหม่ สอง จังหวะสามเป็นจังหวะเตะนะครับเอาใหม่หนึ่งนะครับหนึ่งอันนี้คือจังหวะที่หนึ่ง สองโน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเงยหน้าเรืองไปเป้าหมายที่เราจะส่งสามยกเท้าขึ้นมานะครับพร้อมกับเกร็งเกร็งในที่นี้คือเกร็งนะครับแต่ว่าอย่าเกร็งจนผิดธรรมชาตินะครับเกร็งคือล็อกล็อกเท้าพร้อมกับส่งแรงออกจากสะโพกนะครับแล้วกระแทกบอลออกไปข้างหน้า